ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาปล่อย แม่ผึ้งโพรงเนาะพี่น้องเนาะที่ผมเอา คลิปที่แล้วเนาะก็คือกล่องอยู่ฟากพุ่นเนาะใต้ต้นบกเนาะ แล้วทีเนี้ย จะมีอีกคลิปหนึ่งที่ว่า มีผึ้งเข้าใหม่อยู่ในกระท่อมเนาะพี่น้อง และตอนนี้ก็เป็นปัญหาพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นศัตรูกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ผึ้งโพรงกับชันโรงพี่น้อง ตอนเนี้ย ฝูงชันโรงเนาะผมบ่รู้ว่าเป็นฝูงชันโรงหรือว่า เขาเอิ้นอิหยังผมก็บ่รู้พี่น้อง แต่ว่าตัวเขาใหญ่มากเลย ก็น่าจะเป็นชันโรงชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเขามาแย่งผึ้งพี่น้อง เขามาแย่งกล่องผึ้งเนาะตอนนี้ ไอ้ที่เห็นบินอยู่นี่คือชันโรงนะพี่น้อง ส่วนผึ้งก็โดนชันโรงเขากัดปีกกัดหยังเนี่ยเนาะอันนี้ก็คือ ผึ้งตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะก็คือถูกชันโรงเขากัดปีกเนาะส่วนนี้ก็มีแต่ ผึ้งเนาะที่ว่าชันโรงเขากัดตายออกมาเนาะพี่น้องหรือว่ากัดปีกขาดออกมาแล้วเขาไปบ่ได้มดแดงก็กินเนาะพี่น้อง นี่ปัญหาใหญ่แล้วพี่น้อง ผมว่าผมจะ เปิดกล่องเนาะเพื่อจับนางพญาแล้วก็เอาประชากรของผึ้งออกเนาะพี่น้อง เพื่อสลับกล่องเนาะบ่รู้ว่าจะช่วยเขาได้บ่ แล้วก็ เขาจะอยู่ทั้งสองชนิดบ่ชันโรงจะยังอยู่กล่องนี้ต่อไปบ่ แล้วก็นางพญาผึ้งจะอยู่บ่ถ้าเกิดมีนางพญาผึ้งอยู่ก็แสดงว่า มันก็บ่ยากพี่น้อง บ่ถึงมันก็บ่ยากเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหานางพญาผึ้งให้พ้อเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ภารกิจนี้ต้องมาลุ้นซอยกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ทีเนี้ยผมปัญหาคือผมบ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ย โอ้ เขามาก็มาแย่งกันเนาะพี่น้องก็ ผึ้งโพรงกับข้างล่างก็ ชันโรงเขากัดถิ่มลงเนาะพี่น้องเนาะก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นเลยพี่น้อง ชันโรงก็ถูกผึ้งต่อยเป็นบางโต้เนาะก็ มีการ สูญเสียกันเกิดขึ้นอยู่พี่น้อง ตอนนี้โอ้แย่มากเลยพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยว ติดตามภารกิจนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องเบิ่งเนาะพี่น้องว่ายังเหลือผึ้งอยู่ในกล่องบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปทำการ ไปเอากล่องมาสเปรย์เนาะเพื่อจับนางพญาแล้วก็เปลี่ยนกล่องให้เขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าผึ้งเขายังอยู่บ่ โอ้ยากนี่เลยจักหน่อยพี่น้อง อ้าวสรุปว่าผึ้งออกไปหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ผมจะลองยกออกมาเบิ่งว่ามีนางพญาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามลุ้นกันครับ ก็ตอนนี้พี่น้อง ผึ้งโพรงก็ได้ออกไปเบิดแล้วเนาะก็เหลือแต่ชันโรงเขาจะเข้ามาอยู่เนาะพี่น้อง ก็น้ำหวานก็ถือว่ามีบางส่วนแล้วพี่น้อง น้ำหวานก็ถือว่ามีน้อยนึงเนาะผมก็จะตัดเอาเลยนะพี่น้องก็ตัดเอาเลยเนาะแล้วก็ปิดกองไว้ก็เบิ่งชันโรงเขาจะอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตามลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ภารกิจต่อไปก็จะต้องตามหาฝูงผึ้งเนาะพี่น้องว่าเขาไปอยู่จุดใดเนาะ เดี๋ยวจุดนี้ก็ต้องเล็งมือกันนะพี่น้อง เดี๋ยวลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ผมก็เฮ็ดแบบเรียบๆเนาะน้ำหวานก็ พอได้พี่น้องตอนแรกผมว่าผมจะเก็บประมาณ กลางเดือนหน้าเนาะ ประมาณ ปลายเดือนพฤษภาเนาะคันแม่นว่าฝนมาแห้งผมก็จะเบิ่งว่าคันแม่นน้ำหวานเขาปิดตาผมก็จะเก็บเนาะพี่น้องเผอิญว่า ชันโรง ผมบ่แน่ใจว่ามันเป็นอีหยังกันแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากคอมเมนต์มาแน่พี่น้องว่ามันคืออีหยังกันแน่เนาะ แต่ ที่ผมคิดไว้ผมก็คิดว่าเป็นชันโรงอ่ะพี่น้อง แต่เป็นชันโรงตระกูลใดนี่เป็นสายพันธุ์ใดนี่บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ มาแย่ง กลองผึ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็ต้องไปตามหา ตัว ตัวผึ้งเนาะพี่น้องว่าเขาไปจับกลุ่มกันอยู่ไสเนาะ ถ้าเกิดเขาจับอยู่ต่ำผมก็จะทำการบังคับเขาเลยลงกล่องเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งชัดๆพี่น้องว่ามันคืออีหยังกันแน่เนาะ ก็ ฝาก ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องว่ามันคือหยังเนาะ เดี๋ยวเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง มันคือชันโรงหรือมันคือหยังพี่น้อง เนี่ย เนี่ยพี่น้อง สิตีกันเองแล้วพี่น้อง เอ้า ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาแหน่พี่น้อง ว่ามันคือชันโรงชนิดใดเนาะ แบบใดเนาะ ส่วนผึ้งก็ โอ้ หลายพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ก็บ่โดนดอก เดี๋ยว เพราะว่าปีกเขาขาดเนาะ โอ้ เสียดายมากเลยพี่น้อง เพราะว่าผึ้งกล่องนี้เพิ่งเข้าได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะ บ่รู้ว่าไอ้ตัวเนี่ย เขาจะมากินน้ำผึ้งหรือจั่งใดพี่น้อง โอ้ เสียดายมากเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปตามหากันเบิ่งเนาะ คิดว่าเขาน่าจะเกาะบ่ไกลจากจุดนี้ดอกพี่น้อง สิเบิ่งตามต้นไม้นี่แหละพี่น้อง พลาดแล้ว พลาดแล้วพี่น้องเอ้ย พัดเนี่ยพี่น้อง คนงานเขาก็จะเริ่มมาเปิดหน้ายางไว้เนาะพี่น้อง รอฝนมาอีกรอบหนึ่งก็จะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ โอ้ เสียดายเด้พี่น้อง เบิ่งว่าแค่ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เฮ็ดรวงจะว่าจักรวงนะพี่น้อง นับพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรวงแล้วพี่น้อง เจ็ดรวงแล้วก็ถือว่าน้ำหวานบางตัวใหญ่ๆก็ปิดตาดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวไปหากันพี่น้อง ผมก็คาดว่าเขาเกาะ น่าจะบ่เกาะไกลจากกล่องดอกพี่น้อง เพราะว่าจากสถานการณ์แล้ว ไอ้ตัวพวกเนี่ย ผึ้งน่าจะมาเนาะ แล้วก็ผึ้งในกล่องก็น่าจะเพิ่งออกไป ก็บ่น่าจะไปหาที่อยู่ใหม่ เพราะว่าผมไปสำรวจกล่องแล้วมันยังบ่ทันได้มีผึ้งไปตอมเลยเนาะ อ้าวพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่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  เห็นบ่พี่น้อง นี่อยู่เทิงหัวนี่ ย้อนแสงนี่จักหน่อยเนาะ ก็อยู่บ่ไกลเนาะ บ่ไกลจากกองเนาะกองอยู่เนี่ยเขาก็มาอยู่นี่ นี่พี่น้อง โอ้อยู่สูง อยู่สูงก็ ต้องให้เขา มาหาหมองอยู่เองอะพี่น้องผมคงบ่ปีนดอกก็แล้วแต่เขาแหละที่เนี่ย เขาสิเลือกอยู่จุดใดเนาะ ก็เสียดายอยู่ครับพี่น้องเสียดายอยู่ แต่ก็มาลุ้นกันว่า แมลงตัวนี้มันคืออหย่างกันแน่เนาะถ้าเกิดมันเป็นชันโรงก็ถือว่า โอเคเลยพี่น้องก็จะได้ขยายพันธุ์เขาต่อเนาะ ก็ผู้ใดฮู้ว่าแมลงชนิดนี้เป็นแมลง ประเภทใดก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็คลิปนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะในวิถีชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้อง บ่ว่าแต่การเลี้ยงผึ้งโพรง หรือชันโรงหรือว่า วัวและควายเนาะหรือการทำไร่ทำนาทำสวนเนาะพี่น้อง ก็ ไปมีประสบการณ์ดีๆก็แชร์คอมเมนต์กันพี่น้องเฮ็ดแบบใดดีเฮ็ดแบบใดบ่ดีเนาะถูกบ่ถูกจังใดก็ สำหรับคลิปผมก็ขอโทษขออภัยไปณนาทีนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ